ครับสวัสดีครับ เจอกับยายสมครัวบ้านๆมื้อนี้สิมาต้มซั่วไก่สู่กินครับ นี่ขั้นตอนการทำครับมาเบิ่งนำกันครับเติมน้ำใส่กระทะประมาณลิตรครับ ครับมาต้มไก่กันก่อนเลยครับผมนี่ไก่ที่สิต้มนี่ก็มีอ่าพวงไก่ครับอ่า ไก่ใส่ลงไปแล้วก็มี ไก่ส่วนหน้าอกครับผม ใส่ลงไปเลยครับอืม ตามด้วยข่าครับข่านี่ทุบแล้วก็หั่นครับผม ใส่ข่าลงไปครับ ตามด้วยตะไคร้หั่นครับผม แล้วก็มีใบมะกรูดครับใส่ลงไปครับ เกลือไปประมาณช้อนชาหนึ่งครับผม โอเคครับ เพิ่มรสชาติความนัวครับผม ไก่กับซุปได้ที่แล้วครับผม เอามานำไก่ออกจากกระทะกันครับ นี่ครับผม อันนี้เราก็สินำไก่ไปฉีก พวกกึนพวกตับนี่ไปหั่นครับผม ไก่ครับผม ที่เราสิต้มซั่ว ครับ เอาชิ้นพอดีคำครับ นี่ไก่ฉีกครับผม ใส่ลงไปรวมกันครับ ฉีกไก่เสร็จเรียบร้อยครับ วัตถุดิบเราก็ใส่ลงไปครับก็มีพวกพวงไก่และไก่ฉีกกึนไก่ครับ นี่เราเตรียมเรียบร้อยใส่ลงไปครับ น้ำต้มน้ำซุปที่เราใส่ต้มไก่แหละครับผม ใส่ลงไปเลยครับ เราก็มาปรุงกันเลยครับ มาเริ่มปรุงกันครับ ขั้นตอนแรกจะข้าวคั่วใส่ลงไปเลยครับ นี่ก็มีพริกครับ พริกหั่นครับพริกจินดาหั่น กับหอมแดงครับ ใส่ลงไป ตามด้วย ครับ พริกป่นครับ น้ำปลา ชูรสครับ เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกครับผม มะขามเปียกครับใส่ลงไปประมาณสองช้อน นี่ก็มีหอมเปรย์ ครับผักชีครับผม โรยลงไปเลยครับ หอมที่อ่าตามด้วยผักแพรวครับ
เดียว
แพรวใส่ลงไปแล้วก็มีต้นหอมครับต้นหอมสดครับ แล้วก็ผักกระแยะครับนะสะระแหน่นะครับผม ใส่ลงไปแล้วครับก็มาอ่าซั่วให้เข้ากันเลยครับ คน ปรุงแล้วก็ใส่ผักเรียบร้อยครับก็มาชิมรสกันครับผม สิออกมาแบบใดก็ ปรุงรสตามชอบครับ ส่งกลิ่นหอมแห้งครับผมความหอมก็มาจาก พวกเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปครับ นี่ก็ปรุงสำเร็จแล้วครับผม ชิมรสชาติก็ถึงใจแล้วครับ เสิร์ฟเลยครับ นี่ครับ ครับ กินกับข้าวเหนียวครับผมหรือกินกับข้าวสวยก็ได้ครับร้อนครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจ ต้มซั่วไก่ฉีกจากยายสมครัวบ้านๆครับ
เอาน้ำมันยายจะเอา
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม